โอเคครับนะ ก็ <sighs> วันนี้ก็เป็นวันที่ 14 นะ ก็คือวันอาทิตย์นะ ก็วันนี้เราจะทำมาอะไรก็ วันนี้เราจะมาประกาศนะ ประกาศนะ ประกาศ ก็ประกาศอีกรอบนะ ก็วันนี้ผมเป็นวันที่อัดคลิป Roblox Uno กับบิตคอยน์นะ ก็เป็นวันเดียวกันที่ผมอัดคลิปก็คือวันอาทิตย์นะครับ ก็วันนี้ผมจะอัดสามคลิปนะ ซึ่งสามคลิปเนี้ยนะครับ แล้วก็ไม่ใช่สามคลิปนี้ดิ คลิปเนี้ยนะครับนะ ผมก็จะมาประกาศนะว่าวันที่ 18 19 18 คือพฤหัส 19 คือวันศุกร์ ผมจะของดอัพคลิปนิดนึงนะ ก็ของดอัพคลิปนะ ผมต้องมีทำโครงงานนะ ซึ่งไม่ <laughs> ขี้เกียจทำโครงงาน โอเคนะ ก็วันที่พุธก็จะลงเหมือนเดิมนะ แต่วันพุธอะจะลงคลิปนี้นะครับนะ วันพุธจะลงคลิปนี้นะ ส่วนวันจันทร์กับวันอังคารก็รอลุ้นว่าผมจะลงคลิปอะไรนะ โอเค โอเคแหละนะ ก็วันนี้คง คลิปนี้คงไม่มีอะไรน่าจดจำหรอกนะ ก็แค่นี้แหละ ผมจะบอกว่าพุธศุกร์ไม่ได้อัพคลิปนะ วันที่ 18 19 ไม่ได้อัพคลิปนะครับ ก็ไม่แล้วนะ ก็ผมจะพุธ เอ้ย ไม่พุธดิ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ผมก็ไม่ได้อัพคลิปนะ สัปดาห์นี้นะ ก็โอเค ถ้าผมพูดวนไปวนมาหรือพูดแม่งสับสนนะ ก็ขอโทษด้วยนะ ผมเป็นคนที่ นะ โอเค โอเค ก็คลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละนะครับนะ ก็ผมก็ย้ายกลับมาเป็น Windows 7 แล้วนะ Windows 10 ไม่ไหวจริงนะ ก็โอเคละ บ๊ายบาย เจอกันวันจันทร์ที่ 22 นะครับนะ โอเค